สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอาหารญี่ปุ่นทุกคน
ต้องสั่น
ชื่อร้านอยู่ข้างหลังตรงนี้เลยค่ะซามูไรคิกเช่นนะคะเขาบอกว่าทุกอย่าง
ว้าวน่ารักมากเลย
59 บาท เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ บอกว่า everything 59 บาทนะคะทุกคน เหมือนว่ายกร้านญี่ปุ่นนะทุกคนมาอยู่เชียงใหม่อ่ะ ซึ่งแบบว่าเราจะไปรีวิวกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลย อันนี้ก็เป็นด้านในกันนะคะ แล้วเราก็มีคุณอีฟนะคะ มากับเราในวันนี้นะคะ เสื้อนี้เป็นสไตล์นะคะ ไม่ได้ขาดเป็นสไตล์ของเขานะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวค่ะ
เออเมื่อกี้เราสั่งอะไรไปบ้างนะคะนานา
เมื่อกี้นะคะ
เขาแนะนำเมนูเด็ดอะไรบ้างนะ
เขาแนะนำ
ไว้เดี๋ยวนะ
เมนูร้านเขานะคะทุกคนนำอันนี้ เขาบอกว่าเป็นเด็ดของทางร้านเลยนะคะ แล้วเราก็สั่งอันนี้ไปค่ะโชยุชาเมงราเมงค่ะ แล้วเราก็สั่ง อันนี้ค่ะทุกคน อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้แซลมอนโรลค่ะ น่ากินมาก แล้วก็น้ำนะคะจะบอกว่าชาพีช เด็ดสุด
พีโซดา อะไรคะ
นี่ ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวเย็นค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะชิม
ตื่นเลยนะคะเนี่ย
เออโซดาอะไรนะ
โซดาแอปเปิล
ถูกต้องค่ะโซดาแอปเปิ้ล
ชิมเลยคะรสชาติเป็นไงบ้าง
ต้องคนก่อนนะคะ
หวานนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมอันนี้นะคะแซลมอนโรลเลี้ยวมาเลย จิ้ม เป็นไงคะ
โอเคอยู่ ต้องใส่ขิงด้วย
แต่คุณใบเฟิร์นค่ะ
อืมเป็นไงบ้างคะ
จะมาลองอันนี้กันนะคะของญี่ปุ่นนะคะทุกคนไปกัน สปาเกตตี้ อะไรนะคะ
แซลมอนครีม
แซลมอนครีม
ปลาญี่ปุ่น
อืมเป็นไงคะ
คือแบบว่า เดี๋ยวต้องชิมอันนี้ตามหลังค่ะ
อืม โอ้โห
ต่อไปค่ะ
ค่ะ
พิซซ่าอะไรนะพิซซ่าปลาหมึกใช่ไหมคะ
พิซซ่าปลาหมึก เราจะกินคำยักษ์อย่างนี้เลยนะทุกคนเราล้อเล่น
เราจะกินนะคะ
ได้ค่ะอ่ะดูนะคะ1 2 3
อ๋อ
เราขอคำแค่นี้พอนะคะ
<laughs>
อร่อยอ่ะแบบเนื้อปลาหมึกกรุบๆอ่ะ
อื
แล้วมันหอมซอสเข้มข้นมาก
ม
ซอสเข้มข้นมาก
ต่อไปนะคะ
อืม ไงคะ
นิ่ม นิ่มมากค่ะทุกคนดูค่ะ
เป็นไงคะคุณเฟิร์น
จบ
กลมกล่อมมาก
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
สุดท้ายนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะ
ใส่น้ำหอมเหรอ
ต้องล้างมือมาก่อนนะคะทุกคน คือว่ามันเป็นสีนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีน้ำซอส
อืม
แล้วก็ โรยด้วยพริกไทยค่ะแล้วก็แบบงาขาวใช่ไหม
ใช่
ดี
ไงคะผ่านไหมคะ
อร่อยอะค่ะ
ไปกินกันนะคะ
กินกันต่อเลย
เอ๊ะ อันนี้เริ่มยังวะ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ อืม มันเค็มๆอ่ะแต่ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ลองน้ำซุปค่ะน้ำซุป
น้ำซุปอีกที ก็เค็มใช้ได้เลยค่ะ <laughs> อืมอร่อยอ่ะ
อืม
อืมไม่น่าเชื่อว่าอร่อย
ไม่น่าเชื่อ คุณนี้
แล้วเขามี response ด้วยนะเว้ย
อันนี้กุ้งชุบแป้งทอด
อ่ะเช็ดปากหน่อย
อร่อย ผ่านค่ะ มื้อนี้ เรามาดูกันว่าเราจะเสียค่าเสียหายกันเท่าไหร่ คนละเท่าไหร่คะ
บาทเอง
หาร 3นะคะ 147.3 บาทนะคะทุกคน อิ่มมากๆค่ะมื้อนี้ คุ้มค่านะคะ คุณอีฟว่าไงคะ
มาลองดูบรรยากาศที่ร้าน สวยมาก เขาตกแต่งดี
ชอบมากค่ะ อาหารก็คุ้มราคา
แล้วก็จะมีอุลตร้าแมนข้างบน นี่นะคะ แล้วเราก็อิ่มกันแล้วนะคะ ถือว่าร้านนี้ก็ ตอบโจทย์เราเหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับราคา 59 บาทนะทุกคนแล้วก็ได้กินอาหารที่แบบหลากหลายมากนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ ครั้งหน้านะคะพวกเราจะพาไปกินของอร่อยๆในเชียงใหม่ที่ไหนติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ